สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MEGA We Care Podcast ครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรง และสุขภาพดีได้ด้วยตัวเองนะครับ กลับมาเจอกันบนแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube Channel ของ MEGA We Care กันเหมือนเดิมครับ อยู่กับผมโอ๊ตจากพัชระบุรณบุตรครับ Podcaster ของ MEGA We Care ครับ และหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ประจำรายการวันนี้เป็นคิวของเภสัชกรปุ้ยณัชชาพรตั้งเสงี่ยมวิสัยสวัสดีครับปุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตค่ะ
แหมวันนี้เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเป็นปกติค่ะ
โอ้โห ไหว้เหมือนนางงามเลยอะ
ฝึกมาตลอดค่ะ
โอเคนะครับเรื่องของสุขภาพนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ยังคง
ค่ะ
ถูกพูดถึงอยู่ทุกวันนี้แหละนะครับเรื่องของโควิด
ใช่ค่ะ
-19 นะฮะมีประเด็นนะครับบนสื่อสังคมออนไลน์บนเพจสาธารณะต่างๆเยอะแยะมากมายวัคซีนตัวไหนดีฉีดแล้วเป็นนั่นเป็นนี่นะครับเราจะฉีดดีไหมภูมิคุ้มกันขึ้นหรือตกอะไรยังไงโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นประเด็นใหม่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเริ่มให้ความสนใจกันมากขึ้นแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
อืม ถูกค่ะ
นะฮะ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวนะคะ ปุ้ยก็บอกตัวเองว่าเราพร้อมหรือยัง ถ้าอยู่ดีๆเราติดขึ้นมา
อือฮึ ครับ
เราได้วางแผนหรือมีวิธีคิดที่เราจะดูแลตัวเองและครอบครัวของเรายังไงได้บ้าง
ถูกต้องนะครับนั่นก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองครับหากถ้าโชคร้ายติดโควิด
นะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่า ต้องบอกว่าการติดโรคติดต่อในยุคที่มันระบาดหนักๆขนาดนี้นะคะ
ครับ
ก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันไม่เสียหลายเลยที่เราจะมาศึกษาข้อมูลแล้วก็วางแผนกันว่าถ้าวันดีคืนดีเนี่ยมีคนในครอบครัวหรือว่าเราเอง ถ้าเกิดว่าติดโควิดขึ้นมา
ครับ
แต่มันมีข้อดีอยู่อย่างนึง สิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องของถ้าเราติดแล้วเราได้โอกาส Home Isolation
ครับ
หรือว่ากักตัวที่บ้าน
ครับ
แสดงว่าเราสบายใจได้อย่างหนึ่งคือเราค่อนข้างแข็งแรง
อ่าฮะ
เพราะเขาต้องประเมินก่อน
ครับ
ประเมินแล้วว่าเราสามารถกักตัวที่บ้านได้ อันนั้นก็จะเป็นข้อดีละ
อ่าฮะ
แปลว่าอาการเราอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ครับ ครับ
แล้วก็องค์ประกอบในความเป็นตัวเรานั้น ร่างกายอายุน้ำหนักทั้งหลายแหล่เนี้ยค่ะที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราสามารถกักตัวที่บ้านได้
บางคนบอกว่าทำไมอ่ะเราก็ไปอยู่โรงพยาบาลสิให้คุณหมอให้พยาบาลดูแลมันไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม่
ใช ใช่ค่ะ
นะครับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับหมอพยาบาลต่างๆตอนนี้ไม่พอแล้วนะครับ
มี ใช่ค่ะ ด้วยกำลังของบุคลากรทางการแพทย์ที่
ครับ
เต็มที่มากๆแล้วแล้วคนป่วยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ อือฮึ
สิ่งนี้นะต้องบอกแบบนี้ว่ามันคือการวางแผน
ครับ
ของกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์ได้วางแผนกันร่วมกันด้วยว่า
ครับ
เราจะแก้ปัญหาในการที่จะดูแลคนไข้ให้ถ้าเป็นคนไข้หนักหรือคนไข้ที่จำเป็นที่จะต้องนอนเตียงที่โรงพยาบาล
ครับ อ่าฮะ
เราจะได้ดูแลได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เพียงพอ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันมีคนไข้อีกเยอะมากค่ะ ที่อายุอาจจะยังไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงพอแล้วอาการน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถที่จะพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองที่บ้านได้
นั่นก็คือ Home Isolation อย่างที่บอกเอาละครับ
ใช่ค่ะนี่ก็คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังวันนี้นะคะ
เรามาเข้าสู่ประเด็นนี้กันดีกว่านะครับวิธีดูแลตัวเองนะฮะของผู้ที่โชคร้ายติดโควิดขึ้นมานะแล้วต้อง หยุดตัวเองกักตัวเองอยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เรามีเราต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนว่าในกรณีที่เรามีความเสี่ยงเกี่ยวกับโควิดมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่ได้ติดแต่ว่าสัมผัสใกล้ชิด
ครับ ครับ
ลักษณะนั้นหมายความว่าเช่นคุณโอ๊ตติดโควิด
ครับ
สมมติแบบนี้แล้วปุ้ยทำงานร่วมกันแล้วปุ้ยถือว่าเป็นคนสัมผัสใกล้ชิดลักษณะเนี้ยค่ะกักตัวที่บ้านด้วยนะ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราไม่ได้กักตัวเพราะเราติดโควิด
อ่าฮะ
แต่เรากักตัวเพราะเรามีความเสี่ยงในระยะเสี่ยงสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกตัวออกจากคนอื่นและอยู่ที่บ้านในวิธีการที่ใกล้เคียงกันกับคนที่ติดแล้ว
อ่าฮะ ครับ
แล้วอยู่ที่บ้านด้วยเลยนะคะนี่ก็คือวิธีการเนี่ยเหมือนกันก่อน
อืม ครับ
นะคะคราวนี้แล้วใครบ้างถ้าติดโควิดแล้วเช่นสมมติเมื่อกี้ที่บอกปุ้ยกักตัวที่บ้านละ
ครับ
เตรียมตัวปฏิบัติตัวซึ่งอาจจะคล้ายคลึงกับสิ่งที่คนที่ติดโควิดเช่นถ้าสมมติพี่โอ๊ตติดโควิด
ครับ
แล้วไปหาหมอคุณหมอบอกว่า1อายุยังไม่ถึง60ปี
ครับ
นะคะข้อที่2คือ อยู่ที่บ้านเนี่ยมีพื้นที่เพียงพอที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วแยกบริเวณได้
อ่าฮะ มิดชิดมีห้องมิดชิดอ่า
ใช่ค่ะข้อดีคือถ้ามีคนอยู่ในบ้าน อย่างน้อย1คนเพื่อให้ส่งเสียงพูดคุยหรือบอกกล่าวได้ว่าเรามีอาการเป็นยังไงไม่สบายอยากไปหาหมอหิวข้าวหาอาหารให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือข้อดี
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้ามีเยอะ เยอะจนกระทั่งไม่มีบริเวณที่แยกออกจากกันเป็นสัดส่วนได้เขาก็จะไม่ให้ทำนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นอกเหนือจากนั้นคือด้วยความเป็นส่วนตัวตรงนั้นก่อนเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยจะต้องไม่อ้วนด้วย
โอ้โห
หลายคนก็บอกว่าแล้วยังไงคืออ้วน
ครับ
ถ้าบอกว่าผู้หญิงตัวนิดหน่อยแล้วบอกว่ามีเนื้อนิดนึงแล้วบอกว่าฉันอ้วนอันนี้ไม่ใช่
ครับ เขามีเกณฑ์มาตรฐานในการ
มีค่ะก็จะเป็นถ้าแบบง่ายๆคร่าวๆเลยก็คือน้ำหนักไม่เกิน90กิโลกรัม
คิด ครับ
ค่ะอันนั้นคือง่ายๆสำหรับความคิดไม่ออกว่าอ้วนคิดที่90 กิโล
โอ้แต่ผู้หญิง 80นี่ก็อ้วนแล้วนะ
ก็ มั้งคะ
มันอาจจะต้องสัมพันธ์กับเรื่องของส่วนสูง
หรือใช่หรือก็ดูจาก BMI นะคะพอเป็น
อ่า
ค่า BMI ก็คือค่าที่ใช้น้ำหนักตัวเป็นตัวตั้งหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร 2ครั้ง
ครับ อ่าฮะ ครับ
คราวนี้ถ้า BMI เนี่ยไม่เกิน30
ครับ
ก็ถือว่า
โอเค
โอเคเพียงแต่ว่าบางคนอวบๆเนาะอวบๆมันก็จะเป็น
ครับ
ข้อที่มันไม่ได้ชัดเจนมากนะเพราะฉะนั้นเขาก็คุณหมอจะเป็นคนพิจารณาให้เรานะคะเราไม่ต้องคิดเองว่า
ครับ อ่า
เฮ้ยฉันจะเป็นคนกักตัวที่บ้านด้วยการตัดสินใจของฉันเองสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะอันนี้คุณหมอจะเป็นคนบอก
อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะมีโรคอื่นๆที่เขาจะพิจารณาร่วมด้วย
ครับ
เช่น1ไม่ได้เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง
อ่า
ไม่ได้เป็นโรคที่สัมพันธ์กับโรคไต นะคะ
อย่างเช่นอะไรอ่ะ
อย่างเช่นก็คือโรคไตแต่ยังไม่ได้ถึงขั้นไตวายเป็นโรค
ค่าไตสูงเงี้ยได้ไหม
เป็นค่าไตสูงแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าสู่อาการที่เรียกว่าค่าไต ผิดปกติ
อ่าฮะ
ไม่ได้เป็นค่าเหมือนคนปกติแล้วแต่เขาก็จะมีขั้นตอนว่าเป็นไตวายอะค่ะ
ครับ อือฮึ
เป็นไตวายระดับที่1หรือ2หรือ3เนี่ยค่ะคุณหมอเขาจะเป็นคนพิจารณาให้เราเองนะคะ
ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นนะคะไม่ได้เป็นกลุ่มคนไข้หัวใจและหลอดเลือด
อ่าฮะ
คือหมายความว่ามีปัญหาไขมันสูงหรือว่าไขมันอุดตันในเส้นเลือด
ครับ
หรือเคยมีความดันโลหิตสูงแล้วสัมพันธ์กับ ปัญหาของเส้นเลือดที่มีปัญหาสัมพันธ์กันอาจจะเคยมีปัญหาเส้นเลือดเปราะหรือเส้นเลือดเคยแตกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็นกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือด
ครับ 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 ครับ
นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มหลอดเลือดสมอง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น อันนี้ต้องบอกว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยไม่ต้องกังวล
อ่าฮะ
เราคงไม่ใช่คนที่ตัดสินตัวเองว่า
โอ้แต่หลอดเลือดสมองเลือดหัวใจนี่มันก็เกี่ยวพันสัมพันธ์กับเรื่องของคอเลสเตอรอลนะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือ พื้นฐานมันมาจากเรื่องของไขมันในเส้นเลือดแน่ๆนะคะแต่ว่าคุณหมอเขาจะเป็นคนบอกเราแหละว่า
ครับ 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 อ่าฮะ
อาการหรือประวัติความเจ็บป่วยของเราที่มีนั้นน่ะมันทำให้เราอะกักตัวที่บ้านได้ไหม
ครับ
หรือว่าเราจำเป็นต้องไปกักตัวที่โรงพยาบาล
ครับ
นะคะแล้วก็โรคสุดท้ายจะเป็นกลุ่มคนไข้โรคความน้ำตาลในเลือดสูงหรือว่าเบาหวาน
อ่าเบาหวาน
ซึ่งเป็นโรคหนึ่งที่เราเคยคุยกันไป
ครับ
ครั้งแรกว่า คนไข้ที่เป็นเบาหวานนี่คือเราให้ความสำคัญมาก
ครับ
เพราะเขามีแนวโน้มจะเป็นโรคอื่นเยอะแล้วมีแนวโน้มใช่ค่ะแล้วก็มีข้อมูลการแพทย์
ใช่อ้วนด้วย อ่าฮะ
ที่ยืนยันว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเบาหวานมักจะมีความรุนแรง
ครับ
เมื่อเกิดโรคโควิดเนี่ยมากกว่าคนโรคอื่นๆ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในกลุ่มโรคพื้นฐานเหล่านี้คือ ได้รับเกียรติให้นอนที่โรงพยาบาล
โอ้โหใช้คำว่าได้รับเกียรติ
<laughs> ได้รับเกียรตินะคะ
อ่าฮะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะเขาพิจารณาเพิ่มเนาะไม่ใช่บอกว่าพอไม่ครบเรื่องเหล่านี้แล้วอะไปอยู่บ้านเลยไม่ใช่เขาต้องสัมภาษณ์ก่อนว่า
ไม่ใช่ อ่ะพิจารณาต่อครับในเรื่องของ
ใช่ ที่บ้านค่ะ
อ่าฮะ
มีห้องที่สามารถอยู่
สถานที่ละ
ใช่
ครับ
แยกจากคนอื่นถ้าทำได้ถ้าบ้านมีหลายชั้น
โอเค
ขอชั้นหนึ่งอะ
อ่าฮะ
ง่ายๆนะคะที่สำคัญชั้นนั้นควรมีห้องน้ำสิ่งสำคัญเลยอะค่ะก็คือถ้าเราแยกห้องน้ำจากทุกคนในบ้านได้นี่คือปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าแยกไม่ได้มันเขาก็จะมีวิธีแนะนำอยู่นะคะว่าทุกครั้งที่จะใช้ห้องน้ำ
อืม ครับ ครับ
ขอให้ผู้ป่วยโควิดใช้เป็นคนสุดท้าย
อ่าฮะ
หรือแยกเวลาการใช้ห้องน้ำชัดเจนเลยว่า
ครับ อือฮึ
ใครจะใช้กี่โมง
แล้วเรื่องทางการทำความสะอาดล่ะ
นั่นแหละนั่นคือสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นผู้ป่วยโควิดอาจจะต้อง เสียสละ
ครับ
ทำความสะอาดห้องน้ำโดยละเอียดคือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์หรือ
โอเค ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแล้วกัน
อารมณ์นั้นหรือน้ำยาฆ่าเชื้อได้ค่ะเช็ดทุกบริเวณที่เราสัมผัส
ครับ อ่าฮะ
นะคะอันนั้นคือสำคัญมากคือภายหลังการใช้ห้องน้ำแล้วก็ต้องทำความสะอาดห้องน้ำให้คนอื่นเลย
ครับ
นอกเหนือจากนั้นทุกบริเวณในบ้านถ้า คือไม่ใช่แค่ห้องส่วนตัวเนาะถ้ามันไม่มีห้องเป็นส่วนตัวของตัวเองแล้วต้องเดินผ่านบริเวณไหน
ครับ
คือเดินจากมาก็สเปรย์
อ่าฮะ
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อตัวเองซะฆ่าเชื้อเส้นทางที่เราผ่านมาให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอาหาร
ครับ
สำรับภาชนะทั้งหมดแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิง
ช้อนชามแก้วน้ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะถึงบอกว่าถ้ามีบริเวณที่เป็นชั้นของเราเองมีอาหารเขาอาจจะมาอาหารเนี่ยใส่ถุงเรียบร้อยมาให้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
รับถุงมาแล้วบริหารจัดการอาหารด้วยตัวเอง
อ่าฮะ
แล้วก็ล้างเก็บของตัวเองแยกเอาไว้เลย
ครับ
คนในบ้านก็จะแค่นำอาหารมาให้
ครับ
แล้วก็ดำเนินการใส่จานที่เราแยกเอาไว้เรียบร้อยอันนั้นเขาสามารถอยู่ที่บ้านได้
อืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของเสื้อผ้า
ครับ
ที่ใช้ทุกวัน ก็ดีใจด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงที่จะได้มีโอกาสซักผ้าเอง
อ่าฮะ ครับ
รีดผ้าเอง
อือฮึไม่
ดูแล
ยังไงก็ไม่ควรที่จะไปซักตู้ปน
ห้ามเด็ดขาดเขาไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสัมผัสหรือตกค้างโดยที่ต้องบอกว่าเชื้อไวรัสเนี่ยคือมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
กับคนอ่าฮะ อ่าฮะ ไม่แต่ว่าการที่เราสมมุติซักเสื้อผ้าปนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเราเข้าไปในตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
ผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะช่วยให้ฆ่าเชื้อโรคได้ไหม
ค่ะ ถูกต้องตัวมันช่วยฆ่าเชื้อโรคแต่ในวันที่เราต้องหยิบสัมผัสขวดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคถุงผงซักฟอกเครื่องซักผ้า
อืม
เราอาจจะไม่สามารถทำความสะอาดมือให้เราสะอาดได้ 100% มันมีโอกาสที่จะปนเปื้อนโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะ
อ่าฮะ แต่ว่าเสื้อผ้าโอเคสะอาดแหละเพราะว่ามันโดนอะไรพวกนี้โอเคไม่เป็นไร
ใช่เสื้อผ้าสะอาดใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าคำแนะนำเหล่านี้ กรมอนามัยเองเขาก็อยากทำให้มั่นใจที่สุด
อ่าโอเค
ที่จะไม่เพิ่มความเสี่ยงในการที่ทำให้คนในครอบครัวติดเชื้อเพิ่มขึ้น
อืม งั้นแยกเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับครับ
โทรศัพท์ควรมีใกล้ตัวตลอดเวลา
อืม
และเก็บให้มีแบตนะคะเพราะว่าถ้าเรามีโทรศัพท์ใกล้ตัวเนาะแล้ว
ครับ
เล่น Facebook ดูซีรีส์ฟัง YouTube อะไรไม่รู้แหละตลอดเวลาปุ๊บ
ครับ
แบตหมด มันอาจจะเป็นจังหวะที่อยู่ดีๆก็มีไข้เจ็บคอความดันตกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฉุกเฉินเนาะ เออแต่ผมถามนิดนึงปุ้ยอาการของคนที่เป็นโควิดเนี่ย
ค่ะ
ที่มันจะเป็นอาการที่อยู่ดีๆแล้วมันแบบ
วูบไปเลย
worst ฉุกเฉินขึ้นมาเลยเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะยังไงอ่ะ
มันเป็นเรื่องของระบบการหายใจเป็นหลัก
อ่าฮะ
สิ่งที่ต้องสังเกตชัดเจนที่ยังพูดไปไม่ถึงก็เลยเป็นเรื่องของอัตราการหายใจ
ครับ ครับ
ตอนนี้ต้องสบายใจก่อนเนาะวันนี้เราพูดให้ฟังแต่ในความเป็นจริงก่อนที่เราจะได้กักตัวที่บ้านคุณหมอจะอธิบายสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้กับคนที่ติดโควิดอยู่แล้ว
อืมโอเค
หมายความว่าเช่น
ให้ความรู้ก่อน
ใช่ค่ะหมายความว่าเช่นปกติเขาให้จับเวลา
ครับ
หายใจในช่วงเวลา15วินาทีเราหายใจกี่ครั้ง
อ่าฮะ
แล้วใน1นาทีคูณกันออกมาแล้วหายใจกี่ครั้ง
อืม
ยกตัวอย่างคือคนปกติอะค่ะอัตราการหายใจประมาณ 20-25 ครั้งต่อนาที
ต่อนาที
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการหายใจมันมากกว่าคนปกติแล้วคือมันมากขึ้นใช่อาจจะไม่ได้หอบเนาะแต่เขาหายใจถี่ขึ้นเร็วขึ้นลักษณะนี้ค่ะเขาสังเกตตัวเองได้ที่สำคัญก่อนที่เราจะได้รับเกียรติให้กักตัวที่บ้านนะคะเขาก็จะมี
อ๋อหมายถึงเหนื่อยหอบใช่ไหมอ่า อ่าฮะ เร็วที่อ่า ฮะ ครับ
เอกสารให้เรา กรอกข้อมูลนั่นหมายความว่ามันจะบังคับให้เราต้องทำสิ่งเหล่านี้ก็คือตื่นเช้ามาวัดอัตราการหายใจ
โอเค
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้สิ่งที่เขาอยากได้คือวัดไข้แล้วก็วัดความดันโลหิตตัวเองด้วย
อืม อ่าฮะ
นะคะ จริงๆแล้วอ่ะกระทรวงเขาก็จะบอกว่าเขามีอุปกรณ์แจกให้
อ่าฮะ
น่าจะเป็นแค่อุปกรณ์วัดไข้ที่ปุ้ยคิดว่าเขาแจกแน่ๆสิ่งที่คิดว่าไม่น่าจะได้มาก็คือเครื่องวัดความดัน
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น ถ้าโชคดีก็มีให้ก็โอเคเนาะ
ไม่แต่จริงๆเครื่องวัดความดันเนี่ยคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมัน
หลายบ้าน
หลายๆบ้านมีนะแล้วจริงๆเนี่ย
ใช่วันนี้ก็เลยอยากรณรงค์ว่า
มันจำเป็นที่จะต้องมีทุกบ้าน
ถูกค่ะอยากให้มีไว้ได้ตรวจตัวเอง
นะฮะ ครับ
แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราแข็งแรงดีแล้วไม่รู้สึกว่าไม่สบายเวียนศีรษะอันเนี้ยเราก็ไม่ต้องตรวจบ่อยก็ได้แต่ถ้าเรามีไว้ที่บ้านเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้ตรวจเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่วันนี้อยากเล่าว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีเนาะ
อ่าฮะ
ซื้อกันวันนี้ของยังไม่ขาดราคายังไม่แพงนะคะ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นเขาฮิตๆกันนะช่วงนี้นะคือช่วงไอ้ที่วัดออกซิเจน
ค่ะ อุปกรณ์วัดออกซิเจน ตอนนี้คิดว่าซื้อไม่ทันนะคะ
อ่าฮะ <laughs> หมดแล้วใช่ไหม
ถ้าสั่งซื้อวันนี้บางทีไม่ต้องใช้เวลาละไม่ได้ของแน่ๆนะคะแต่ถ้า
อ่าฮะ ครับ
มีความสามารถที่จะซื้อได้อันนี้แนะนำใช่ใช่ค่ะ
ซื้อเก็บไว้เถอะ ราคาไม่กี่ตังค์
ก็แล้วแต่ยี่ห้อ
อ่าแต่แล้วแต่ยี่ห้ออีกละอืม
แล้วแต่ยี่ห้อนะคะแต่ว่ามีไว้เนี่ยคือไม่มีโทษอะไร
อ่า
มีไว้ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่เขาก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เขาให้เราวัดที่บ้านด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็จะได้ดูตัวเองว่าเท่าไหร่หรือที่เราเริ่มกังวลใจแล้วไปหาคุณหมอได้
อ่า
นะคะอันนี้เขาก็จะมี
อันนี้ก็คือสืบเนื่องกับเรื่องของการที่เราจะต้องมีโทรศัพท์ที่แบบคอยจะสื่อสารเวลาฉุกเฉินใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะถึงบอกว่าบางคนเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว
อ่าฮะ
ข้อดีคือปลอดภัยไม่ติดกับใครแน่ๆ
ครับ
แต่เวลาที่อาการมันแย่ขึ้นมา มันก็ไม่รู้จะบอกใครคราวนี้การมีโทรศัพท์ข้อดีอีกเหมือนกันเลยต้องศึกษาข้อมูลนะคะ
อืม ครับ ต้องเป็นเครือข่ายไหนไหมฮะ
ถูกไม่ต้องเป็นเครือข่ายไหนแต่ต้องรู้
อ๋อไม่ต้อง <laughs> โอเค อ่าฮะ
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอาการรุนแรง
ครับ
อยากไปโรงพยาบาลไปยังไงอะคราวนี้
ครับ อ่าไม่รู้ไม่
ไหนให้พี่โอ๊ตลองนึกภาพซิเมื่อกี้เราเป็นคนที่ติดโควิดใช่ไหม
อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าวันนี้อัตราการหายใจเราเริ่มสูงขึ้น
โอ๊ยเราเริ่มผิดปกติแล้ว
แล้วพี่โอ๊ตก็แยกตัวออกมาอยู่บ้านที่
เราจะโทรไปที่ไหนดี
ซื้อเก็บไว้มีบ้านหลายหลังซื้อเก็บไว้ไปอยู่คนเดียวละ
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
โทรไปไหนดีคราวนี้
เราจะโทรไป1669
ซึ่ง
ไม่รู้
<laughs> อาจจะไม่มีรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> โอ้ไม่รู้อ่าฮะ
อันนี้เมื่อกี้ก่อนที่จะคุยกันก็พยายามหาข้อมูลเนาะเขาก็จะมีข้อมูลว่า
ครับ
มีเบอร์ของกรมการแพทย์นะคะมีเบอร์ของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
ครับ ครับ
นะคะมีเบอร์ของสปสช.มีเบอร์ของกรมควบคุมโรค
ครับ
และที่สำคัญเพิ่งเห็นค่ะเขามีบริการแท็กซี่โควิดด้วย
อ้าวโอเค
เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน search แบบนี้แหละ
อืม
ในแต่ละพื้นที่เพราะว่ามันต้องโทรทุกเบอร์ เวลาเราไม่สบายเราค่อยๆโทรไปเรื่อยๆเบอร์ไหนเขามีรถมาให้เราก่อนอันนั้นก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่มี
ครับ อืม
สุดท้ายที่เห็นคือมีแท็กซี่ที่บริการรับผู้ป่วยโควิดเขามีเบอร์มือถือ
อ๋อโอเคอันนี้ดี
ที่เขาแชร์ไว้แหละในโลกออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
search เบอร์เก็บเอาไว้ที่บ้าน
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นช่วงเวลาที่ ห้ามเยี่ยมนะ
อ๋อก็เยี่ยมทางโทรศัพท์เอาแล้วกัน
อะไรอย่างนั้นใช่ค่ะข้อดีคือโทรศัพท์ปัจจุบันนี้มันเห็นหน้าได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอย่างหนึ่งที่
อ่าฮะ ครับ
เพื่อนหรือคนในครอบครัวเขาสังเกตเราได้เช่นเดียวกัน
Say hello อะไรได้เนาะอืม
ว่าหน้าตาเรายังดีเหมือนเมื่อวานไหมอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้ในช่วงที่คนป่วยบางทีเขาก็ไม่มั่นใจหรอกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วยของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหรือมันแย่กว่าเมื่อวานไหมแต่การที่โทรศัพท์เห็นหน้าได้แนะนำว่าเห็นหน้าดีนะคะ
อะฮะ ครับ อะฮะ
คนที่เขาคุยกับเราอ่ะหลายครั้งปุ้ยได้คุยกับคนที่ โทรไปเยี่ยมไข้คนที่ไม่สบายเขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงและเขาโนติสให้
ครับ
คนไข้รู้ตัวได้ว่าวันนี้อาการน่าจะแย่ลง
อะฮะ
หรือควรจะไปพบแพทย์หรือควรจะเรียกรถพยาบาล
ใช่ คือถ้าไม่ใช่โทรศัพท์ก็ไลฟ์สดเอาแล้วกัน
ได้หมดเลย
ผมเห็นเยอะมากเลย
ใช่ค่ะได้หมดเลย
ช่วงนี้จะมีคนแบบไลฟ์สดนะว่าเอออาการเขาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงให้
ใช่แล้วมันจะมีคนที่ช่วยเราคิดอะค่ะ
อะฮะ
เขาก็จะแนะนำเราเข้ามาเองแหละว่า
ครับ
ถ้าคุณทำข้อ1 2 3ไม่ได้คุณทำข้อ 4ข้อ5หรือยังนะคะสำคัญสุดท้ายเลยก็คือ
อะฮะ ครับ
ในบ้านเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกควรมีอีก1หรือ2คนอยู่ด้วยแล้วคนที่เราเลือกมาอยู่ด้วยควรไม่ใช่ผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
อา
แล้วก็ไม่ใช่เด็ก
อา
พยายามหาคนที่เขาแข็งแรง
มีสติสัมปชัญญะหน่อยอา
แล้วอยู่แล้วทั้งเขาและเราก็ไม่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น
ใช่เขาปลอดภัยแน่ไอ้เราก็ปลอดภัยถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีคนช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่รวบรวมมาให้
อือฮึ ครับ ต้อง recheck นะกันนะฮะถ้าใครที่รู้สึกว่า เราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ปุ้ยบอกต้องกักตัวอยู่ที่บ้านหรือคนที่ติดโควิดแล้วหมอนะครับ
ที่กักตัว พิจารณาให้แล้วว่าได้อยู่ที่บ้าน
พิจารณาแล้วว่า ใช่ก็ทำตามอย่างที่ปุ้ยบอกไป
ใช่ค่ะ
นะครับเบอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆก็ลองหาอยู่ในสื่อสังคมออนไลน์แล้วกันผมว่ามีเยอะแยะมากมาย
มีเยอะมีเยอะเก็บเอาไว้เลย
นะครับแต่บอกนิดนึงนะฮะว่าอย่าโทรเล่นนะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ผมเคยได้ยินข่าวมาว่ามี คนที่แบบไม่ประสงค์ดีเนี่ยนะครับโทรไปเล่นนะโทรไปแกล้งโทรไปอะไรเยอะมากมาย
เนาะ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ต้องซ้อมให้เขาเขาซ้อมเยอะแล้ว
อ่าฮะ ถูก
ทุกวันนี้เราขับรถบนถนนเนี่ยถ้าเรามีโอกาสเห็นเนี่ยจะเห็นรถพยาบาลวิ่งตลอดเวลา
ใช่ ถูกต้อง
นะคะ
นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์จริงๆนะคุณผู้ฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับ MEGA We Care Podcast ใน EP นี้นะครับผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งใน EP ที่มีประโยชน์จริงๆเลยครับสำหรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Mega We Care.